วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอ Pressure Controller ดับเบิลยู พี ซี สิบ สำหรับการป้องกันปั๊มรันไดนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นกรณีน้ำแห้งมันจะตัดการทำงาน นะครับหลังจากที่มันเดินไปได้ประมาณ สอง นาที ตอนนี้แรงดันเนี่ย pressure ขนาดนี้ ศูนย์จุดหก บาร์นะครับ ลุงก็ พยายามตั้งไว้ ให้มันต่ำกว่านี้ละแต่ว่ามันตั้งต่ำไม่ได้ยังหาวิธีการตั้งไม่ได้ <laughs> ทำตามคู่มือแล้วมันก็ไม่ยอมลง จริงๆแล้วตามสเปคมันลงได้ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง บาร์นะครับ แต่ยังตั้งไม่เป็นนะก็เอาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ส่วนอันนี้ ใช้ในการสอบเทียบ pressure gauge นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณใกล้เคียงนะ ศูนย์จุดหก บาร์หรือ เจ็ด จุด เจ็ด บาร์ จุดหก บาร์ประมาณนี้ก็ใกล้เคียงกับตัวเมื่อกี้นี้นะครับตัวเมื่อกี้นี้ก็ใช้เป็นพวกอ่านี่ใช้ load cell นะครับตัวนี้ก็เป็นอนาล็อก อ่า bottle gauge นะครับ อ่าโอเคตัวนี้ก็เป็นเบรกเกอร์ เบรกเกอร์เพื่อจะ ให้หน้า contact เนี่ยมันรองรับกระแสได้มากเราจึงไม่ใช้หน้า contact ของตัวนี้ ของตัว pressure controller เพราะว่าปั๊มมัน หนึ่งจุดห้า แรงม้า จริงๆมันก็ได้อยู่หรอกนะครับแต่ว่า มันเต็มพิกัด นะครับก็เลยไม่ไม่ได้ใช้มันเดี๋ยวสักครู่นะครับจะพาไปดูระบบอย่างอื่นอีก ตัวนี้ก็เป็นตัวที่จะบังคับให้ปั๊มทำงาน ในเวลา กลางวัน ลุงตั้งไว้ แปดโมงสามสิบ นะครับแปดโมง แปด แปดโมงเช้าอ่ะ แปดโมงสามสิบ ไปสิ้นสุดที่บ่ายสองโมงครึ่งนะครับจากนี้ไปปั๊มจะไม่ทำงานนะครับ เพื่อที่จะชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ให้เต็ม แล้วผ่านระบบสายไฟอันยุ่งเหยิงของลุงเนี่ยนะครับ ก็มาเข้าที่จุดนี้ ตัวนี้ก็คือตัวต่ำตัดสูงต่อนะครับ ตัว C ไม่ใช่ ตัว เอช ซี ดับเบิลยู นะครับ เอ่อ เท่าไหร่นะอ่านไม่ออก เอ็ม หกสามห้า เอช ซี ดับเบิลยู เอ็ม หกสามห้า ต่ำตัดสูงต่อถ้าโวลต์มันถึงประมาณ ยี่สิบสามจุดห้า โวลต์มันจะตัดการทำงาน นะครับแล้วเราให้ชาร์จไฟให้เต็มที่ที่ ยี่สิบห้าจุดแปด โวลต์มันถึงจะเริ่มทำงานต่อ เพื่อที่จะถนอมอายุการใช้งานของแบตเตอรี่แบงก์ตัวนี้นะครับตัวตัวล่างเนี่ยนะครับ ก็ ปั๊มอันนี้ก็จะสามารถเดิน ระบบโดยอัตโนมัติในกรณีที่หนึ่ง นะครับ แบตเตอรี่มีโวลต์ต่ำ ไฟไม่เต็ม นะครับ อันที่สองก็คือ ระยะเวลาเริ่มทำงานแปดโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง อันที่สามในกรณีที่น้ำแห้งจะตัดการทำงานโดยอัตโนมัติ เป็นวงรอบอย่างนี้นะครับ ก็นำเสนอเป็นส่วนหนึ่งของระบบ Automatic Sprinkler ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ที่ วิธีการปรับตั้งตัว Pressure Controller นะครับ ยัง หาวิธีการปรับตั้งเหมาะๆยังไม่ได้ <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ